แม่ไม่ตามใจ แต่พ่อตามใจ แม่ห้าม พ่อให้ แม่ลงโทษ ยายให้ท้าย ลูกร้องไห้ แม่ปล่อย พ่อโอ เมื่อวิธีการเลี้ยงลูกของเราไปคนละแนวทาง ทำให้ทะเลาะกัน คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่คะ อยากให้มารวมกันตรงนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ รู้ไหมว่าแนวทางการเลี้ยงลูกที่ขัดแย้งกันจะทำให้ลูกสับสนในสิ่งที่ทั้งพ่อและแม่สอนเขาไป ลูกเขาไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี และผลเสียก็จะตกที่ลูกนั่นเองค่ะ เสี่ยงที่ลูกของเราจะเสียคน เป็นเด็กดื้อ ไม่เชื่อฟัง แล้วก็ขาดวินัย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลกับลูกในระยะยาวนะคะ Kids Family เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ 4 วิธีแก้ปัญหาเรื่องแนวทางการเลี้ยงลูกกับคนในครอบครัว 1. เข้าใจซึ่งกันและกัน อันนี้นะคะให้เราเนี่ยค่ะทำความเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายก็ตาม แล้วค่อยๆอธิบายแนวคิดการเลี้ยงลูกของเราให้เขารู้อย่างใจเย็น คนในบ้านเนี่ยค่ะเขาอาจจะยังไม่ยอมรับวิธีการเลี้ยงดูเด็กแนวใหม่นะคะ เราจะต้องหาหนังสือหรือว่ารายการทีวีที่เขาแนะนำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ และต้องพูดคุยซ้ำๆเพื่อให้ซึมซับความรู้ใหม่ทีละเรื่องทีละเรื่องแบบนี้นะคะ 2. พูดคุยเพื่อตกลงแนวทางการเลี้ยงลูกในแบบเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าต้องมีการพูดคุย อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่าตำหนิอย่าว่า ให้พูดคุยในแนวทางที่เราต้องการปรับให้คนในบ้านเนี่ยช่วยกันค่ะ และรับฟังความคิดเห็น มุมมองของคนในบ้าน แล้วนำมาปรับจูนนั่นเองนะคะ ให้เห็นข้อเสียในเรื่องนั้นๆ แล้วก็อาจจะปรับในเรื่องง่ายๆก่อน อย่างเช่น เมื่อคุณปู่คุณย่าให้ขนมหลานในช่วงเวลาที่ใกล้อาหาร เราก็จะบอกเขาว่าเวลาที่ลูกได้ขนมเนี่ยใกล้ถึงเวลาอาหาร เขาก็จะไม่ค่อยยอมกินข้าว ทำให้กินข้าวไม่ตรงเวลา และจะทำให้ลูกเนี่ยค่ะเป็นเด็กไม่มีวินัยด้วยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
3. ประนีประนอม คุณพ่อคุณแม่คะ บางเรื่องเนี่ยเราอาจจะใช้ความประนีประนอมได้ ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็หาทางแก้ไข เพราะบางเรื่องเนี่ยค่ะ ให้ปรับเปลี่ยนเลยมันอาจจะเป็นเรื่องยาก แล้วก็ต้องใช้เวลา ต้องสร้างความเข้าใจ หาจุดลงตัวของคนในครอบครัวให้ได้ค่ะ 4. ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คุณพ่อคุณแม่คะ เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ การให้กำลังใจกันเนี่ยค่ะ มันจะสร้างความรู้สึกดีๆให้กัน พูดชื่นชมในวิธีการเลี้ยงดูที่ดีนะคะ และให้เลี่ยงตำหนิการจับผิดซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ พื้นฐานที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือความรักลูก ความรักหลาน แต่แสดงออกต่างกันนั่นเองค่ะ บางคนตามใจเพราะรักมาก บางคนตามใจเพราะกลัวลูกกลัวหลานไม่รัก หรือบางคนตามใจเพราะว่ามองเป็นการแสดงความรักนั่นเอง อย่ารอให้ลูกของเราสับสนในคำสอน อย่าให้ลูกสับสนว่าจะเชื่อใครดี เพราะลูกของเราจะกลายเป็นเด็กดื้อ ไม่เชื่อฟัง ขาดวินัย และอาจเสียคนได้ในอนาคตนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่มีแนวทางการเลี้ยงลูกที่ขัดแย้งกัน อยากให้เขียนมาคุยกันค่ะ และเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ